คลิปนี้อะถ้าผู้หญิงมาเห็นอะช่วยตอบหน่อยสิผมอยากรู้ว่าผมอะเป็นคนปกติ หรือว่าผมผิดมนุษย์มนาเขาไอ้ที่แบบไอ้ที่สงกรานต์อะที่ว่าอืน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 มันเพราะไหมวะมันเพราะตรงไหนผู้หญิงคุณพวกคุณชอบหรือเปล่าแบบนั้น มันผมอยากรู้ว่ามันเท่เหรอมันอะไรวะกูรำคาญชิบหายเลยคือแบบผมสำหรับผมอะนะเออแล้วก็สำหรับคนอื่นอะสำหรับ พวกคุณอะผู้หญิงพวกคุณชอบไหมเออมันเท่ไหมมัน smart มันปราดเปรียวไหมหรือว่ามันยังไง ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมไม่เปิดเพลงฟังให้มันเพราะเพราะว่าเออที่เอออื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 อนี่มันเป็นแนวไหนเหรือมันสไตล์ไหนเออ rock and roll หรือว่าอะไรสตริงหรือว่าอะไรลูกทุ่งลูกกรุงอะไรคือแบบบื้อนั่นถ้ามันคิดว่ามันเพราะอะทำไมมึงไม่เอารถเข้ามาในห้องนอนวะแล้วมึงให้เมียมึงเบิ้ลให้อะแล้วมึงนอนฟังอยู่ เออ มึงก็ได้นอนหลับสบายใจ คือแบบผมอยากรู้ เออ21นี้กูไปพระประแดง เดี๋ยวถ้าใครอื้อนื่นๆกูแอบตบบ้องหูเลย เดี๋ยวคอยดู แม่ง อยากรู้เพราะไหมเอาผู้หญิงผมอยากรู้เลย ช่วยตอบหน่อยเพราะหรือเปล่า เออ อยากรู้จริงๆ